สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการซื้อสินค้าเป็นเงินเชื่อ แล้วเราก็จะชำระโดยการออกตั๋วสัญญาใช้เงินนะคะ เราจะมาดูซิคะว่า เราจะมีการคำนวณหรือบันทึกบัญชีอย่างไรนะคะ กรณีที่เราซื้อสินค้าแล้วเราออกตั๋วสัญญาใช้เงิน แล้วกิจการที่เราทำการซื้อสินค้าเนี่ยกรณีเป็นกิจการที่จดทะเบียนเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือพูดง่ายๆคือเป็นการซื้อสินค้าแล้วมีภาษีมูลค่าเพิ่มนั่นเองนะคะ แล้วเราก็ชำระด้วยตั๋วสัญญาใช้เงินนั้นนะคะ โจทย์ก็มีอยู่ว่านะคะวันที่ 28เนี่ย28 มีนาคม 25x1 กิจการเราไปซื้อสินค้านะจากร้านดาวสุกนะเป็นเงินจำนวน 6,500 บาทนะแล้วก็มีภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ย 7% แล้วเราก็ออกตั๋วสัญญาใช้เงินนะคะในการชำระค่าสินค้าด้วยนะคะตั๋วก็มีอายุ 3 เดือน อัตราดอกเบี้ยก็ 12% นะสรุปคือซื้อสินค้า 6,500 บาท แบบมีภาษีมูลค่าเพิ่มนะแล้วเราก็จ่ายด้วยตั๋วสัญญาใช้เงินใช่ไหมคะอายุตั๋วก็ 3 เดือนใช่ไหมคะแล้วก็อัตราดอกเบี้ย 12% นะ ทีนี้เราจะมาดูซิว่าก่อนที่เราจะไปทำการบันทึกบัญชีเนี่ยเราจะต้องคำนวณอะไรบ้างที่เราจะต้องรู้ในโจทย์ข้อนี้นะคะ อันดับแรกเลยค่ะเราจะคำนวณวันครบกำหนด วันครบกำหนดเราจะเห็นว่าตั๋วของเรามีอายุเป็นเดือนใช่ไหมคะเมื่อกี้กี่เดือนนะคะ3 เดือนนะนักเรียนจำรายละเอียดของตั๋วพวกนี้ไว้ด้วยนะคะเราจะมีอายุตั๋วเนี่ย3 เดือนนะตั๋วมีอายุ3 เดือนเพราะฉะนั้นหลักการของการนับตั๋วที่มีอายุเป็นเดือนคือเราจะนับวันชนวัน วันชนวันหมายความว่าอะไรคะนักเรียนวันชนวันก็คือวันที่ ใช่ไหมคะวันที่ชนกับ วันที่ วันที่ชนกับวันที่หมายความว่าตั๋วเนี่ยมันออกเมื่อไหร่ตั๋วมันออกเมื่อ28มีนาคมใช่ไหมคะ ตั๋วออกวันที่28มีนาคมเราบันทึกเขียนไว้ก่อนว่าวันที่เราออกตั๋วนะ28มีนาคมแต่เราจะไม่นับเดือนที่เราออกตั๋วนี้ เป็นเดือนแรกเราจะไม่นับนะเราจะนับเดือนถัดไปเป็นเดือนที่1นะเราจะนับเดือนถัดไปเนี่ยเป็นเดือนที่1แต่นักเรียนจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมครูศรีถึงได้เขียนวันที่28ตลอดเลยก็หลักของมันคืออะไรคะวันชนวันคือวันที่ชนวันที่28เดือนถัดไปก็ต้อง28เดือนถัดไปก็28 28ไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะมีนาคมเราจะไม่นับเราจะนับเดือนที่1คือในเดือนถัดไปคือเมษายนเป็นเดือนที่1พฤษภาเป็นเดือนที่2มิถุนาเป็นเดือนที่3เพราะฉะนั้น บรรทัดสุดท้ายนี้คือคำตอบก็คือตั๋วจะครบกำหนดเมื่อ วันที่ 28 มิถุนายนก็คือครบเป็นเดือนที่ 3 นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็จะบันทึกไว้นะคะว่าเดี๋ยววันครบกำหนดเราจะต้องเขียนในสมุดรายวันทั่วไปของเราว่าเป็น 28 มิถุนายน ต่อไปเราจะไปคำนวณราคาสินค้า เมื่อกี้เราซื้อสินค้าในโจทย์ว่าเราซื้อสินค้า 6,500 บาทใช่ไหมคะ แต่ด้วยความที่มันมีภาษีมูลค่าเพิ่มให้นักเรียนเอาราคาสินค้าเนี่ยมาเป็น ฐานข้อมูลในการตั้งคำนวณภาษีก็คือคูณ 7% คูณ 7 หาร 100 ก็จะได้ 455 แล้วก็เอา 2 ยอดเนี่ยบวกกันนะคะก็จะกลายเป็นราคาสินค้าทั้งสิ้นก็คือ 6,955 บาท นักเรียนก็จะรู้เลยว่าการซื้อสินค้าครั้งนี้ไม่ใช่ 6,500 บาทเท่านั้นนะ แต่เป็นราคาเท่าไหร่คะ 6,955 บาท คือราคา สินค้าทั้งสิ้น เพราะมันมีภาษีมูลค่าเพิ่มมาแล้ว แล้วเราก็จะใช้ยอดนี้ค่ะนะคะ ในการคำนวณดอกเบี้ยด้วยนะพอเราเตรียมข้อมูลข้อที่2เสร็จใช่ไหมคะเราจะคำนวณอะไรต่อไปเราอยากจะรู้จังเลยว่านั่นน่ะสิพอถึงวันครบกำหนดแล้วเนี่ยดอกเบี้ยที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีอยู่เท่าไหร่นะเราจะต้องจ่ายดอกเบี้ยเนี่ยไปทั้งหมดเท่าไหร่ให้เราเอาราคาสินค้าทั้งสิ้นที่เราคำนวณไว้เมื่อกี้นะคะดึงลงมาเลยนะตั้งเป็นฐานไว้เลยนะเราจะต้องใช้ ราคาที่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วเนี่ยตั้งเป็นฐานไว้แล้วก็คูณด้วยอัตราดอกเบี้ยแล้วก็คูณด้วยอายุของตั๋วคือ3เดือนอัตราดอกเบี้ยคือ 12% ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นดอกเบี้ยจ่ายทั้งสิ้นที่เราจะต้องจ่ายในวันที่ครบกำหนดก็จะเป็น208บาทกับอีก65สตางค์นั่นเองนะคะ พอเราเตรียมข้อมูลนี้ไว้เรียบร้อยปุ๊บยังไม่จบเราจะไปไหนต่อคะเราจะต้องคำนวณให้รู้เลยว่าพอถึงวันครบกำหนดนั่นน่ะสิกิจการจะต้อง ชำระเงินทั้งสิ้นเท่าไหร่นะก็มีเท่าไหร่บ้างคะก็หนึ่งคือราคาสินค้าทั้งสิ้นที่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มบวกกับดอกเบี้ยครบกำหนดเอา2ยอดนี้มาบวกกันก็จะได้ 7,163.65 สตางค์นั่นเอง ข้อมูลนักเรียนเตรียมครบและ4ข้อนี้ หน้าที่ต่อไปก็คือนักเรียนจะต้องมาทำการบันทึกบัญชีเวลาเราบันทึกบัญชีเราจะบันทึกบัญชี2วันด้วยกัน1คือวันที่นักเรียนไปซื้อสินค้านะวันที่เราไปซื้อสินค้าแล้วเราก็ จ่ายด้วยตั๋วเนี่ยเราซื้อกี่บาท ใช่ไหมคะแล้วเราก็จ่ายเป็นตั๋วเนี่ยไปเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเดือนมีนาคมวันที่28ซื้อสินค้าเดบิตซื้อสินค้าใช่ไหมคะซื้อสินค้าเป็นค่าใช้จ่ายมีค่าใช้จ่ายเพิ่มบันทึกด้านเดบิตซื้อสินค้าก็ ซื้อสินค้าราคาสินค้านะคือ 6,500 บาทแต่การซื้อครั้งนี้มีภาษีมูลค่าเพิ่มด้วยนะนักเรียนก็เอา 6,500 คูณ 7% เหมือนอย่างที่เราเตรียมข้อมูลไว้ข้างต้นเมื่อกี้นะคะก็คือ 6,500 คูณ 7% ก็จะได้ 455 บาทเพราะฉะนั้นเราก็จะบันทึกเป็นเดบิตภาษีซื้อนะเดบิตภาษีซื้อนะคะ ทีนี้ วันที่เราซื้อเนี่ยเราไม่ได้จ่ายเป็นเงินสดถูกต้องไหมคะเราจ่ายเป็นอะไรคะเราจ่ายเป็นตั๋วสัญญาใช้เงินเราออกตั๋วเพื่อที่จะไปชำระ ค่าสินค้าครั้งนี้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเครดิตตั๋วเงินจ่ายเท่าไหร่คะ 1,955 บาท เอา 2 ยอดนี้บวกกันใช่ไหมคะ แล้วก็จะกลายมาเป็นยอดนี้นะคะ แล้วเราก็อธิบายรายการไปนะ ทีนี้พอถึงวันครบกำหนดค่ะนักเรียน ถึงวันครบกำหนดเป็นไงคะ เราก็จะต้องชำระเงินตามตั๋วเมื่อถึงมันครบกำหนด เพราะณวันที่เราซื้อเนี่ย เราเครดิตตั๋วเงินจ่ายบัญชีนี้ไว้ใช่ไหมคะ ด้วยยอด 6,955 บาท ตั๋วเงินจ่ายคืออะไรนะ ทบทวนหน่อยสิ คือเอกสารที่แสดงการเป็นหนี้ใช่ไหมคะ แสดงการเป็นหนี้เนี่ย ตั๋วเงินจ่ายคือเอกสารแสดงการเป็นหนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อถึงวันครบกำหนด 28 มิถุนายน นักเรียนต้องเคลียร์หนี้นี้ออกไป จากที่เคยเครดิตตั๋วเงินจ่ายนะ ตั๋วเงินจ่ายเป็นหนี้สินใช่ไหมหนี้สินเพิ่มบันทึกด้านเครดิต พอเราจะเคลียร์หนี้เราก็ต้องมาบันทึกด้านเดบิตหนี้สินลดบันทึกด้านเดบิตจำได้ใช่ไหมหลักการบันทึกบัญชี เราก็จะใส่ยอดเงินทั้งชื่อทั้งเงินเนี่ย ให้มันเท่ากันทั้งชื่อทั้งเงิน เพราะเราเคลียร์หนี้ตัวนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาหนี้ตัวนี้ออกไปที่ให้มันเท่ากัน แล้วตั๋วชนิดนี้เป็นตั๋วชนิดมีดอกเบี้ยใช่ไหมคะตั๋วชนิดมีดอกเบี้ยพอถึงวันครบกำหนดมันก็จะมีดอกเบี้ยจ่ายเกิดขึ้น ดอกเบี้ยจ่ายซึ่งเราเตรียมไว้แล้วข้างบนเมื่อกี้เราได้ยอดเท่าไหร่นะ208กับ65 สตางค์ใช่ไหมคะ 6,955 บาทนะคูณอัตราคูณระยะเวลาอัตราดอกเบี้ย 12%ใช่ไหมระยะเวลา 3 เดือนใช่ไหมเราก็คำนวณไว้เมื่อกี้นักเรียนก็เอามาใส่ได้เลย เพราะฉะนั้นเคลียร์หนี้ปุ๊บจะหมดสิ้นไม่มีภาระผูกพันกัน เราก็ต้องชำระเป็นเงินสดเราก็เลยต้องเครดิตเงินสดนะโดยใช้ด้านเดบิต 2 ยอดนี้บวกกันนะเราก็จะรู้เลยว่าอ๋อฉันจะต้องจ่ายเงิน 7,163.65 สตางค์นั่นเองนะคะ